แฟนคลับวันพีชเตรียมตัวเฮอนิเมะพากย์ไทยวันพีชกำลังจะกลับมา เพื่อที่จะไม่ได้พลาดการอัปเดตอนิเมะทุกเรื่องบนโลกใบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ข่าวดีสำหรับแฟนคลับวันพีชสำหรับคนที่เฝ้ารอคอยวันพีชแบบพากย์ไทย เตรียมเฮกันได้เลยครับ เพราะทางช่องเจ็ดสีและเด็ก เตรียมนำวันพีชภาควาโนะออกมาฉายในรายการการ์ตูนสุดสัปดาห์ ออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาข่าวนี้มาเช้าเลย และข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งได้ทีมพากย์ไทยที่เราคุ้นเคย เสียงที่พวกเราคุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเอามากๆ หลังจากวันพีซอนิเมะฉบับพากย์ไทย โดยก่อนหน้านี้ฉายทางการ์ตูนคลับ ได้หยุดออกอากาศลงตั้งแต่ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นไป เนื่องจากปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ข่าวนี้พากย์ไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งพวกเราก็จะเริ่มดูลิขสิทธิ์นะครับ เพียงแค่นี้พวกเราก็จะได้ดูวันพีซฉบับพากย์ไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ยาวนานแสนนานครับผม ถ้าหากว่าใครได้ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกดีใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ดังติ๊งๆเลย เพื่อที่จะไม่ได้พลาดการอัปเดตอนิเมะทุกเรื่องบนโลกใบนี้ และคลิปนี้ก็ขอร่ำลาเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport อัปเดตอนิเมะ